สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูสุภาพร สาสมบัติเป็นคุณครูสอนที่โรงเรียนเมืองพัทยา4วัดหนองใหญ่ วันนี้จะมาแนะนำโรงเรียนเมืองพัทยา4วัดหนองใหญ่ให้กับทุกท่านได้รับชมกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ของเรานะคะตั้งอยู่บนเลขที่ 23/4 หมู่ 6 ตำบลนาเกลือ อำเภอ Banglamung จังหวัด Chonburi หรือในเขตพื้นที่พัทยาเหนือนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนะคะก็จะมี 3 อาคารด้วยกันนะคะ
ซึ่งอาคารแรกคืออาคาร1ค่ะ อาคาร1ทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึงมัธยมศึกษาปีที่3ค่ะ และนี่คือคุณครูธุรการของเราค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสเต็มใจให้บริการค่ะ
2นะคะ ซึ่งก็คืออาคารนี้เองค่ะ เป็นอาคารที่ทำการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4ถึงประถมศึกษาปีที่6ค่ะ ไปค่ะ
อาคารต่อไปคืออาคาร2ค่ะ เป็นอาคารที่ทำการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6และนี่คืออาคาร3นะคะ ทำการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3ค่ะ ส่วนอาคารที่ 4 คืออาคารอนุบาลซึ่งอยู่ทางวัดหนองใหญ่นะคะ และนี่คือต้นไม้ประจำโรงเรียนของเราต้นไทรนั่นเองค่ะ สูงเด่นเป็นสง่าอยู่ทางด้านหน้าโรงเรียนของเรา ซึ่งให้ร่มเงาเวลาพักเที่ยงนักเรียนสามารถมานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ และมีสนามเด็กเล่นทางด้านข้างค่ะ จ๊ะเอ๋ นี่คือสนามเด็กเล่นของเรานะคะ เด็กๆสามารถที่จะมาเล่นอย่างสนุกสนาน แต่ช่วงนี้มีโควิดยังเล่นไม่ได้นะคะ เล่นคนเดียวไปก่อน หรือต้องเว้นระยะห่างนะคะ โรงเรียนของเราร่มรื่นนะคะ